คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวัง วันนี้เป็นวันที่ 26 ของ 40 วันแล้วนะครับ พระคัมภีร์สำหรับเฝ้าเดี่ยวสนทนากับพระเจ้าในวันนี้ ก็เป็นตอนต่อจากเมื่อวานนะครับ อยู่ในคัมภีร์ไบเบิลกันดารวิถี บทที่ 11 ทั้งบท พระคัมภีร์บทนี้บอกเล่าเรื่องราวตอนที่ชาวยิวเดินวนเวียนในถิ่นทุรกันดาร คือเดินทางวนลูปในทะเลทรายหลายเดือนหลายปีนะครับ พวกเขาก็เริ่มเบื่อหน่ายกับการกินอาหารที่เป็นมานาซ้ำๆซากๆทุกๆวัน จนท้อแท้สิ้นหวัง แล้วก็มาบ่นต่อว่าโมเสสต่อว่าพระเจ้า ตามนิสัยเก่าของพวกเขานั่นแหละครับ พวกเขาบ่นอยากจะกินเนื้อ อยากกินแตงกวาแตงโม เหมือนกับสมัยที่อยู่ในอียิปต์ เพราะตอนนี้ก็เบื่อกับกินมานาประจำวันทุกๆวัน แทนที่จะขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ยังเลี้ยงดูไม่ให้อดตาย แต่กลับเอาแต่บ่นต่อว่าพระเจ้านะครับ แต่ว่าถึงแม้พวกเขาจะมีนิสัยแย่ๆแบบนี้ พระเจ้าก็ยังเปี่ยมด้วยความรักความเมตตา พระองค์ก็ยังตอบคำอธิษฐานของโมเสสนะครับ โดยทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ก็คือ พระองค์ก็ไปทำให้มีลมจากทะเล พัดเอานกคุ่มมากมายมหาศาล มาตกในบริเวณรอบค่าย คุณคิดดูก็แล้วกันนะครับ ต้องมีนกมากมายแค่ไหน จึงจะพอเลี้ยงคนตั้งเกือบ3 ล้านคน และมีนกมาให้จับกินได้ตลอด1 เดือนด้วยนะครับ แต่แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ก็ปรากฏว่าวันแรกๆที่ชาวยิวเห็นนกคุ่มมากมายมาตกรอบค่าย พวกเขาก็รีบไปจับกันใหญ่เลยนะครับ มีหลายคนจับกันทั้งวันทั้งคืน ไม่ยอมหลับยอมนอนกันเลย และจับเกินความต้องการที่จะกิน โดยเอามาตากแห้งไว้รอบค่ายด้วย ทั้งๆที่พระเจ้าก็บอกแล้วว่าจะส่งนกคุ่มมาให้ได้กินเนื้อเป็นเดือนเลยนะครับ ไม่ใช่แค่วันเดียว แต่พวกเขาก็ยังมีนิสัยเก่าติดตัวมาคือ นิสัยตะกะละโมบโลภมาก จึงไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเอาแต่วิ่งไล่จับนกทั้งคืน เพื่อเก็บสต็อกไว้ แล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ปรากฏว่าคนที่ตะกะแบบนี้กินแล้วก็ตายทันทีนะครับ ในขณะที่นกยังอยู่ในปากด้วย บริเวณที่ชาวยิวตายกันมากตรงนี้ ชื่อว่าขิบโลดหัตถาอาวา แปลว่าสุสานแห่งความตะกะนะครับ พี่น้องที่รักครับ คุณเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกับชาวยิวเหล่านี้ไหม ผมเองก็เคยมีประสบการณ์กินมานาสลับกับการกินนกคุ่มมานะครับ และก็เกือบตาย แต่ก็ยังไม่ถึงตายแบบชาวยิวหลายคนเหล่านี้นะครับ คือเมื่อหลายสิบปีก่อนตอนสมัยที่ผมย้ายจากกรุงเทพไปทำธุรกิจที่ภูเก็ต ช่วงแรกๆที่ไปใหม่ๆผมก็เจอปัญหาใหญ่มากเลยนะครับ ผู้ก่อการร้ายสากลจี้เครื่องบินไปชนตึกเวิลด์เทรด แล้วมันก็ทำให้นักท่องเที่ยวกลัว แล้วก็ยกเลิกการจองทุกอย่างธุรกิจของผมขาดสภาพคล่องทันทีเลยนะครับ แล้วก็เป็นหนี้ตามมามากมาย ผมต้องใช้ชีวิตในสภาพคล้ายๆกับ อยู่ในถิ่นทุรกันดารเลยนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้า ปัญหาวิกฤตครั้งนั้น ก็ทำให้ผมได้มารู้จักพระเจ้าและรับเชื่อต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดคำพยานชีวิตของผมก็ไปค้นหารับฟังได้ในคลิปที่ผมทำไว้ในซีรีส์ทำไมผมเชื่อพระเจ้านะครับ หลังจากที่ผมรับเชื่อแล้วพระเจ้าก็ปลดปล่อยผมจากปัญหาหนี้สิน และพระเยซูก็ไถ่ผมออกจากความบาป ผมก็ได้มาเป็นลูกพระเจ้า มันก็คล้ายๆชาวยิวที่ได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นทาสของอียิปต์นั่นแหละครับ แต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ในช่วงเวลานั้นธุรกิจของผมก็มีลูกค้าน้อยมาก ผมมีรายได้แค่พออยู่พอกินไปวันๆ คล้ายๆกับกินมานาประจำวันเลย ในช่วงเวลานั้นผมก็รู้สึกเบื่อสภาพชีวิตที่ซ้ำซากจำเจมากๆ เพราะว่ามีรายได้น้อย ผมอยากกินอาหารแพงๆในภัตตาคารหรูๆ ผมอยากไปเที่ยวทั่วทะเลอันดามัน ผมอยากทำสิ่งที่อยากทำแต่ก็ไม่ได้ทำ เพราะมีรายได้น้อย มีรายได้จำกัด มีแค่พอได้กินอาหารราคาถูกไม่อดตายไปวันต่อวันเท่านั้น แล้วก็มีวันหนึ่งนะครับ ผมไปโบสถ์เอาแต่อธิษฐาน ขอให้พระเจ้าช่วยให้ผม มีชีวิตดีขึ้น ผมเบื่อสภาพแบบนี้มาก เบื่อกินมานาทุกๆวันเหลือเกิน ขอพระเจ้าประทานรายได้ให้มากขึ้นกว่านี้หน่อย ช่วงนั้นผมยังเป็นผู้เชื่อใหม่นะครับ ก็คล้ายๆกับชาวยิว3 ล้านคนนี้ เอาแต่บ่นๆและก็ ต่อว่าขมขื่นพระเจ้า แล้วก็ผมก็ไปรบเร้าให้ศิษยาภิบาลอธิษฐานเผื่อผม ศิษยาภิบาลก็อธิษฐานให้ ก็คล้ายๆกับโมเสสอธิษฐานเผื่อชาวยิวที่พวกเขายังไม่เติบโตในความสัมพันธ์กับพระเจ้านั่นเองแหละครับ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นาน รัฐบาลทักษิณก็ปรับอัตราแลกเปลี่ยนเงินทำให้เงิน1 ดอลลาร์ มีค่าสูงขึ้นถึง 45 บาทเลยทีเดียวนะครับ และรัฐบาลก็ออกแคมเปญ Amazing Thailand โปรโมทไปหลายประเทศทั่วโลก ตั้งแต่วันนั้นมาก็มีนักท่องเที่ยวชาวยุโรปอเมริกา หลั่งไหลแห่กันมาเที่ยวภูเก็ตกันอย่างมากมายมหาศาล ธุรกิจของผมก็มีลูกค้า มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มันก็คล้ายๆกับที่พระเจ้าไปทำให้มีลมจากทะเลพัดพาเอานกคุ้มมาให้ชาวยิวได้กินเนื้อกันอย่างมีความสุขนั่นแหละครับ ในช่วงเวลานั้นผมมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างหลายเท่าตัว และมีเงินเหลือเฟือ ผมเริ่มได้ไปกินอาหารอร่อยๆในภัตตาคารหรูๆแล้ว และก็ได้เที่ยวทั่วทะเลอันดามัน อย่างสนุกสนานมีชีวิตสุขสบายมากๆเลยนะครับ มันก็คล้ายๆกับชาวยิวที่ได้กินเนื้อนกคุ่มที่แสนอร่อย หลังจากที่ต้องกินมานาที่น่าเบื่อมานาน แต่ว่าด้วยอุปนิสัยตะกะละโมบโลภมากมายของผม ผมอยากร่ำรวยมั่งคั่งเร็วๆ ซึ่งมันก็เป็นนิสัยของผู้เชื่อใหม่ที่ยังไม่ถูกพระเจ้าเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นนิสัยแบบเดียวกับชาวยิวเหล่านี้ พอผมมีลูกค้าเยอะ ผมก็เอาแต่ทำงาน หามรุ่งหามค่ำมากขึ้น เพื่อจะได้เก็บสะสมให้ได้มากที่สุด ก็คล้ายๆกับชาวยิวที่ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนวิ่งไล่จับนก เอาไปตากแห้งเก็บสะสมไว้มากมายนั่นแหละครับ จนตอนนั้นผมก็เลยเลิกสนใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าไปเลย เลิกเฝ้าเดี่ยวอ่านพระคัมภีร์ เลิกอธิษฐาน เลิกไปโบสถ์ หรือบางครั้งไปก็ไปเป็นพิธี แล้วก็รีบเอาเวลาไปทำงานหาเงินให้ได้มากที่สุดอย่างเดียว เอาแต่อธิษฐานขอนั่นโน่นนี่อย่างเดียว แต่ไม่เคยสนใจที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างจริงจัง แล้วต่อมาเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ก็ปรากฏว่าจู่ๆสึนามิก็มาถล่มเกาะภูเก็ต แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับผมรู้ไหมครับ พระเจ้าก็ยังเมตตาไม่ให้ผมตายไปกับคลื่นยักษ์สึนามิ คือตอนนั้นมีคนตายเป็นแสนเลยนะครับ แต่ผมรอดตายมาได้ แต่ว่าผมก็ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปหมด เพราะตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีลูกค้านักท่องเที่ยวอีกเลยเป็นปี เงินที่เคยสะสมก็หมดเกลี้ยง แถมเป็นหนี้พอกพูนขึ้นอีกด้วย จนในที่สุดก็ต้องย้ายออกจากภูเก็ตกลับมาอยู่บ้านเกิดที่อุดร แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตแบบในถิ่นทุรกันดารอีกหลายปี ต้องมารับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและทัศนคติจากพระเจ้าอีกหลายๆด้าน จนเดี๋ยวนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วครับ พี่น้องครับชีวิตคริสเตียนมันก็คล้ายๆกับชาวยิวที่ต้องเดินวนเวียนในถิ่นทุรกันดารหลายปีนั่นแหละครับ จะต้องถูกพระเจ้าฝัดล่อนขัดเกลาเอาอุปนิสัยเก่าๆออกไป และแทนที่ด้วยอุปนิสัยใหม่ให้สมกับเป็นลูกพระเจ้านะครับ ชีวิตของผมก็ขึ้นขึ้นลงลงหลายปี ช่วงขาขึ้นก็คือได้กินนกคุ่ม ช่วงขาลงก็คือได้กินมานา แต่ในช่วงกินมานาก็มีประโยชน์นะครับ เป็นช่วงที่ทำให้ผมเอาเวลามาแสวงหาพระเจ้าอย่างจริงจัง และรับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและทัศนคติแย่ๆออกไปเรื่อยๆ ทีละนิสัย เรียกว่าอยู่ในกระบวนการถูกชำระให้บริสุทธิ์ จากสง่าราศีหนึ่ง ยกระดับขึ้นไปสู่อีกสง่าราศีหนึ่ง เป้าหมายของพระเจ้าสำหรับคริสเตียนเราก็คือ เพื่อทำให้พวกเราได้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญา จึงต้องทำให้เรา ชำระเราให้บริสุทธิ์ก่อนนะครับ และเราก็จะมีพระพรล้นหลั่งไปเป็นพรแก่คนอื่นได้นั่นเองแหละครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและก็นึกทบทวนชีวิตที่ผ่านมาของคุณนะครับ หรือว่าชีวิตในขณะนี้ ตอนนี้คุณมีสภาพชีวิตอย่างไร คุณเป็นหนี้หรือเจ็บป่วย หรือมีชีวิตที่ขัดสนขาดแคลนไหม หรือมีรายได้แค่พอใช้จ่ายไปวันต่อวัน ถ้าคุณกำลังมีสภาพชีวิตแบบนี้ เฝ้าเดี่ยววันนี้ขอหนุนใจให้คุณพิจารณาอุปนิสัยและทัศนคติของตัวเองดูนะครับ มีแง่มุมไหนบ้างที่พระเจ้าอาจกำลังต้องการให้คุณรับการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์ ลองอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ พี่น้องที่รักพระเจ้ารักคุณจึงฝึกฝนชีวิตคุณพร้อมๆกันไปด้วย เพื่อให้คุณมีคุณสมบัติที่จะได้รับพระพรมากมายจากพระองค์ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ แม้พระเจ้าจะเปี่ยมด้วยพระคุณเลี้ยงดูคุณไม่ให้อดตาย อยู่ได้ด้วยมานาประจำวัน แต่ขอหนุนใจให้อย่าอยู่ในสภาพชีวิตที่ซ้ำซากจำเจน่าเบื่อแบบนี้ต่อไปอีกเลยนะครับ รีบหันมาเข้าสนิทใกล้ชิดพระเจ้า และรับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและทัศนคติใหม่ๆ จากพระองค์โดยเร็ว ถ้าคุณอยากมีชีวิตใหม่ที่เต็มเปี่ยม เต็มล้นด้วยการอวยพร ได้เข้าในดินแดนแห่งพระสัญญาที่อุดมสมบูรณ์เร็วๆ ก็ยิ่งต้องรีบรับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยใหม่จากพระเจ้าเร็วๆนะครับ จะต้องทำอะไรและต้องทำอย่างไร จึงจะทิ้งอุปนิสัยเดิมๆและหันมามีอุปนิสัยใหม่ๆ แบบพระเจ้าได้ ท่านอาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในโรมบทที่ 12 ข้อ 2 ว่า อย่าลอกเลียนแบบคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เห็นไหมครับพี่น้อง อาจารย์เปาโลให้เคล็ดลับมาแล้ว คือให้เราอย่าไปลอกเลียนแบบคนในยุคนี้ อย่าไปเลียนแบบคนที่สอนเรื่องกฎแรงดึงดูด หรือสอนเรื่องพลังจักรวาล พลังควอนตัม เพราะพวกเขาก็จะสอนให้คุณเอาแต่ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการอย่างละโมบโลภมากและเห็นแก่ตัว โดยที่คุณไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยหรือทัศนคติใดๆ ให้เป็นเหมือนพระเจ้าเลย พี่น้องที่รักเราเป็นคริสเตียน เราเป็นลูกพระเจ้า เราต้องไม่ไปลอกเลียนแบบชาวโลกที่ไม่รู้จักพระเจ้านะครับ แต่สิ่งที่เราควรทำคือ เราก็ควรทำแบบที่อาจารย์เปาโลแนะนำนั่นคือ ให้เรารับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของเราก็จะถูกเปลี่ยน ดังนั้นนิสัยของเราจะเปลี่ยนได้ ก็ต่อเมื่อจิตใจของเราเปลี่ยนก่อนนะครับ แล้วทำยังไงให้จิตใจของเราเปลี่ยน ก็ทำได้โดยเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้มากขึ้น โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณแล้ว ถ้าคุณอยากรู้เพิ่มเติมถึงวิธีเข้าสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็แอดไลน์ทักมาคุยกับผมได้ที่ ID Big Big 477 นะครับ BIG BIG 477 มีวิธีง่ายๆที่คุณจะเข้ามาแช่อิ่มจนเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้บ่อยที่สุด และร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งจะเป็นผู้เปลี่ยนแปลงจิตใจภายในของคุณ แล้วอุปนิสัยของคุณก็จะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติทีละเล็กละน้อยทุกๆวัน มีวิธีง่ายๆนะครับ คือ อย่าพยายามเปลี่ยนนิสัยตัวคุณเองด้วยกำลังตัวคุณนะครับ ขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่า อย่าพยายามเปลี่ยนนิสัยตัวคุณเอง ด้วยกำลังตัวคุณเองนะครับ เพราะอะไรล่ะครับ คือหลายคนพออ่านพระคัมภีร์เจอคำว่าจงทำนั่นจงทำนี่อย่าทำนั่นอย่าทำนี่แล้วก็พยายามเชื่อฟังทำตาม กลัวว่าถ้าไม่เชื่อฟังเดี๋ยวจะไม่ได้รับการอวยพร คือมันก็ใช่นะครับ ถ้าคนไม่เชื่อฟังคุณก็จะไม่ได้รับการอวยพร แต่คุณจะต้องไม่พยายามเชื่อฟัง ด้วยกำลังของตัวคุณเอง โดยที่คุณไม่ได้ร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เลยนะครับ พี่น้องที่รัก ถ้าคุณพยายามเปลี่ยนนิสัยตัวคุณเองด้วยกำลังตัวคุณเอง มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ มันก็จะทำให้คุณกลายเป็นคริสเตียนแบบคนเคร่งศาสนาไงล่ะครับ แล้วคุณก็จะรู้สึกอึดอัดคับข้องใจที่ทำไม่ได้ คุณก็จะกลายเป็นคนเคร่งเครียด เอาแต่ตำหนิตัวเอง หรือไม่ก็เอาแต่ตัดสินพิพากษาคนอื่นได้ง่ายๆ ก็เพราะเจ้าวิญญาณศาสนามันเข้ามาควบคุมชีวิตคุณแล้วนั่นเอง พี่น้องที่รักวิธีที่ถูกต้องสำหรับคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ก็คือ ให้คุณเข้ามาพัฒนาความสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณแล้วให้มากที่สุด ให้คุณแช่อิ่มจนเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้บ่อยที่สุดนะครับ ถ้าคุณไม่มีของประทานในการอธิษฐานภาษาแปลกๆ ก็ไม่จำเป็นต้องอธิษฐานภาษาแปลกๆนะครับ แค่อธิษฐานมอบถวายร่างกายและจิตใจทั้งหมดของคุณให้พระองค์ครอบครองอย่างเต็มเปี่ยม ทำแบบนี้บ่อยๆทุกๆวันในที่สุดคุณก็จะเกิดผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์9อย่าง หรือก็คือจะมีนิสัยแบบพระเจ้า9นิสัยเติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่รู้ตัว นั่นเองล่ะครับ ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ขอหนุนใจด้วยวิธีง่ายๆก่อนคือ ให้คุณพูดย้ำกับตัวเองให้บ่อยที่สุดด้วยถ้อยคำต่อไปนี้ ว่า ฉันเป็นลูกพระเจ้าแล้ว ร่างกายของฉันเป็นวิหารของพระเจ้า ขณะนี้ฉันมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทับอยู่ในตัวฉันแล้ว ฉันขอมอบถวายร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณ ให้พระองค์เข้ามาครอบครองฉันอย่างเต็มเปี่ยม บัดนี้ฉันเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว บัดนี้ฉันได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่แล้ว บัดนี้ฉันมีอุปนิสัยใหม่แล้ว ฉันเต็มเปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้า ฉันเต็มเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขแล้ว ฉันเต็มเปี่ยมด้วยความปราณี ความดี ความซื่อสัตย์ ความสุภาพอ่อนน้อม และการรู้จักบังคับตนแล้ว เพราะขณะนี้ฉันเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องที่รักขอหนุนใจให้คนพูดย้ำกับตัวเองแบบนี้ให้บ่อยที่สุดนะครับ จนมันดำดิ่งฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วมันก็จะทำให้คุณเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วอุปนิสัยของคุณก็จะถูกพระเจ้าค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างไม่รู้ตัวนะครับ คุณก็จะค่อยๆกลายเป็นคนใหม่ มีจิตใจ เปลี่ยนใหม่แบบพระเจ้า และเมื่อคุณมีจิตใจใหม่ที่เป็นจิตใจแบบพระเจ้าแล้ว คือจิตใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความรัก ความชื่นชมยินดีสันติสุข ซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ภายในตัวคุณแล้ว คุณก็จะเริ่มก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งพระสัญญาที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ต้องเดินวนเวียนในถิ่นทุรกันดาร แล้วก็เอาแต่กินมานาอีกต่อไปนะครับ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีชีวิตเต็มเปี่ยมด้วยความหวังกำลังใจในการเดินหน้าต่อไป เอาชนะอุปสรรคและปัญหาทุกอย่างได้ ด้วยอุปนิสัยใหม่และทัศนคติใหม่ โดยการเสริมกำลังที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งประทับอยู่ในตัวคุณ จนคุณมีชีวิตที่กลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ